พอเราอบหมูแดงรอบสองนะครับ อีกสิบห้านาทีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวชมหน้าตานิดนึง นี่นะครับอันนี้จะเป็น ส่วนสะโพกนะครับ เดี๋ยวจะไปแล่ให้ชมกันนะครับว่าความแตกต่างจะเป็นไงนะครับอันนี้เป็นสะโพกนะครับ อันนี้เป็นสันนอกนะฮะ ส่วน ด้านในนี้เป็นสันคอนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวจะขอย่างที่เหลือให้เสร็จนะครับเดี๋ยวจะไปดูหน้าตาชัดแล้วก็จะไปแล่ชมมันด้วยนะครับนี่นะครับพอย่างมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแล่ให้ชมนะครับอันนี้เป็นส่วนสะโพกนะครับส่วน หมูเนื้อแดง นี่นะฮะเดี๋ยวจะแล่ให้ชมนะครับอ่ะ อ่านี่นะครับ ตัวสะโพกนะครับ เขาจะมีความฉ่ำก็จริงนะฮะแต่ว่าด้านในก็ยังแบบ อย่างนี้นะฮะ ก็จะมีความนุ่มแต่ก็บวกด้วยความเหนียวนิดนึงนะฮะยังมีความเหนียวนิดนึงสำหรับหมูสะโพกเขาเป็นเนื้อล้วนๆเลยนะครับสำหรับหมูสะโพกนะครับนี่นะฮะ เหมาะสำหรับทำเป็นบะหมี่ก็ได้นะครับเป็นบะหมี่ก็ได้หรือจะเป็น ข้าวหมูแดงอาจจะแบบ จะมีความแบบ หยาบๆนิดนึงนะฮะ สำหรับตัวสะโพกนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวชมชัดๆนะครับอ่านี่นะฮะกล้องให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะสำหรับตัวสะโพก สันนอกนะครับสันนอก สันนอกนะฮะจะให้ชมชัดๆนะครับ อ่านี่ฮะ สังเกตที่เสียงนะสันนอกนี่ฮะพอย่างมานะครับเขาจะมีความกระด้างนะครับ นี่นะฮะ เขาจะมีความกระด้างนะครับสำหรับตัว สันนอกนะครับเหมาะสำหรับทำเป็นบะหมี่หมูแดงก๋วยเตี๋ยวหมูแดงประมาณนี้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับการทำเป็น ข้าวหมูแดงนะฮะเขาจะมีความ ความกระด้างในตัวนะฮะ ทำเป็นน้ำซุปได้นะครับเป็นเกี่ยวกับน้ำซุปเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นบะหมี่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นข้าวหมูแดง อันนี้ไม่เหมาะนะฮะสำหรับ ตัว สันนอกนะครับ เรามาดูส่วนสันคอนะฮะ สันคอนี้ รับประกันความอร่อยนะครับแต่ว่าต้นทุนอาจจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่แพงนะฮะ อ่านี่นะฮะ เรามาดูส่วน สันคอนะฮะ สันคอเขาจะมีมันแทรกนะฮะ เขาจะมีความฉ่ำนะฮะสังเกตดูนะฮะ จะมีความฉ่ำอยู่ในตัวจะมีความนุ่มนะฮะ อันนี้ทำเมนู ทำเมนูอะไรก็อร่อยนะฮะสำหรับสันคอนะฮะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดสำหรับการทำหมูแดงนะฮะสำหรับสันคอนะครับ ก็ฝาก ไปด้วยนะฮะทำทานก็เลือกเลือกได้ตามชอบนะครับแต่ว่าไปทำขายก็เลือกหมู อ่าให้เหมาะสำหรับเมนูนะฮะ